ได้มากที่สุด กลับมาทำลายตลาดขายด้ำราคาวันนี้ราคายางจึงเป็นช่วงที่ตกที่สุดแล้วก็ยังมองเกือบไม่เห็นในอนาคต ดังนั้น ปัญหาเรื่องยางพาราผมเชื่อว่า คุณมนตรี ซึ่งเป็นนายกอบจ. ท่านอยู่ในหัวใจ และอยู่ในจิตวิญญาณ ว่า ถ้าท่านเข้ามาเป็นสส ถ้าเข้ามาเป็นการเมือง ท่านไม่เอาปัญหาเรื่องยางพารามาแก้เนี่ย ท่านจะไม่สามารถได้เป็นสสอีกสมัยหนึ่งเลยนี่คือปัญหาท้าทายของท่านมนตรีนะครับ การที่จะแก้เรื่องนี้ ผมคิดว่า เรา สามารถทำได้ กระดุมเม็ดแรกของยาง ยางไม่ได้อยู่บนอากาศ ยางต้องปลูกบนพื้นดิน พี่น้องทราบไหมว่าวันนี้ ปัญหา ที่ดินทำกิน และที่ดินอยู่อาศัย เป็นปัญหาใหญ่ที่สุด พรรค มีนโยบายที่แน่วแน่เราจะต้องการให้เกษตรกร มีกรรมสิทธิ์และมีที่ดินทำกิน เราจะไม่พูดเพื่อฝัน สิ่งหนึ่งวันนี้ ที่เกิดในประเทศไทยเกือบทั้งหมดเนี่ยเรามีเกษตรกรประมาณสักล้านกว่าคน ที่ไม่มีที่ดินทำกินอะไรอย่างนี้แล้วกันหรือต้องไปอยู่ในที่ดินของรัฐ สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้เลยวันนี้ ก็คือ ที่ท่านบอกมาสักครู่เนี่ย ที่ดินที่มีการเช่าป่า เช่าป่าเยอะมากในสุราษฎร์นี่ก็เยอะมาก พี่น้องรู้ไหมว่าเขาเช่าไร่ละเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เช่า30 ปี ไร่ละ50 สตางค์ ให้คนรวยเช่าพื้นที่เนี่ยพื้นที่คนสุราษฎร์เนี่ยไร่ละ50 สตางค์ เช่าเสร็จไปทำปาล์ม ทำสวนปาล์ม แล้วก็เอาบริษัทสวนปาล์มเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ บนที่ดินไร่ละ50 สตางค์ นะ50 สตางค์ที่มีอยู่ พอที่ดินครบกำหนดเนี่ยกลับไม่คืน เราคิดว่า30 ปีที่เขาได้มาเนี่ย เราควรจะพอเพียงแล้วสำหรับคนรวยไม่งั้นก็รวยไม่มีที่สิ้นสุด ถ้า เราเห็นด้วย กับนโยบายที่เช่าป่า เช่าที่อาศัยแต่เราเอาจากไร่ละ50 สตางค์มาให้ประชาชนเช่า